จ้ะลุงอ้วนเจออีกแล้ว นู่นน่ะน่ะน่ะ
ครับครับครับ
นี่
นี่หน่อย
เออ นี่
เออเออได้เลย
สองสาม
เออ ครับ
สามดอกจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดอกไหนก่อนดีเอาเอานี่ก่อนเลยกันว่าจะดอกนี่นะ ดอกมันนี่ นะ กำลังขึ้นจ้ะ นะ <laughs> โอ้ย ตายอีกแล้วปันนกวันนี้
อืม
นั่น
อืม
นี่อีกดอกนึง กำลังโผล่จ้ะนะ นี่ ดอกมัน ยกเอาโลดเนาะจ้ะเนาะนี่นะ เฮ้ย โผดโพยิ่งกว่าบักโนบักแตงอีกแล้วจากวันนี้นะ
เพราะว่ามีน้ำมัน
เออ จ้ะ เห็นจะหัวมันเนาะจ้ะเนาะนี่นะ กำลังโผล่จ้ะ ตุเมะตุเมะอยู่เอ้ย นี่ นะ ตกปกเลยเนาะจ้ะเนาะ วันเจออีกแล้วหนึ่งดอก
โอ้ทำไม
เอาเก็บจะเฮ้อ ลีลาแท้ๆ <laughs> นางกลัว ทาก งาม
อ๋อ tack.
อืมอืมอืม
Ja.
นี่จ้ะดอกเห็ด
Mm.
<laughs> นี่จ้ะ จะให้ดูว่ามันกำลังจะขึ้นจ้ะเห็ดน่ะนี่นะ ป้าดโถ นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ นั่นน่ะ เห็ดจ้ะ มันติดรากใหม่เด้อ ป้าดโถ น่ะ สภาพมันจ้ะปนกปิดไว้อันนี้ นี่นะอีกหมู่หนึ่ง นี่นี่นี่ นี่ กำลังขึ้นจ้ะ นี่น้อยนี่นิด แต่ว่า ปนกก็จะเอาขึ้นเก่าเลยจ้ะนี่นะ นี่นะ มันน้อยโพดเนาะแต่ว่า ปนกก็จะเอาจ้ะ ไปเห็นมันแล้วเนาะ เพราะว่า ปนกจะไป โอ้ยอันนี้ปล่อยไปก่อนจ้ะ ปนกจะไปกอตแลนด์เนาะ สามสี่วันนะจ้ะกลับมานู้นวันอาทิตย์เนาะ นี่นะอีกดอกนึง ก็คงจะอีกหลายวันนะจ้ะกว่าปนกจะมาเพชรมันก็คงจะเฒ่าหมดแล้วนะจ้ะเนี่ย พอแกงพอดีเนาะ เจอเห็ดมะนาวจ้ะนี่นะ ดอกมัน นี่นี่นี่ โอ้เห็ดมะนาวเต็มเลยกำลังดอกน้อยๆจ้ะนี่ เห็ดมะนาว นี่นะ ปนกจะให้ดู นี่นะ ดอกเห็ดแต่ว่ามันน้อยโพดจ้ะ เก็บไว้ก่อนเนาะมองไปแล้วเห็นเห็ดเหลืองจ้ะนี่นะอู้นู่นนู่น นี่นะจ้ะ นี่ดอกเหลืองก็เพิ่มอยู่ เห็นเหลืองมาแต่ไกลจ้ะ นี่นะดอกมัน เพอเวอร์จ้ะ ดอกเดียว นี่นั่น ดอกงามจ้ะ มอสมันยาวมอสมันลึกมอสมันหนาเนาะเนาะจ้ะเนาะจ้ะ เห็ดผึ่งกำลังขึ้นนี่นะนี่นะ โอ้ย ดอกน้อยจ้ะแต่ว่าขามันอวบนี่ ตะมุติมิ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อีกจ้ะหันมาทางนี้ นี่นะนี่นะดอกมัน อ๋อเด้ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ ดอกน้อยจ้ะ น่ะ ป้านกจะไม่เหลือไว้จ้ะเพราะว่า เห็นมันแล้วเนาะ มันจะ ไอ้นี่ อืมดอกอวบจ้ะ นะขาอวบ อืม โอ้ ขาอวบขาอวบ นะลูกอ้วนเห็นลูกอ้วนเห็นไว้
เห็นอีก หวังเก็บ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็ดอ้วน
เห็ดก็อ้วนคนก็อ้วนเอ้า
อุ้ย
แต่ว่ามันจะรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะมันจะนิ่มๆจ้ะ โอ้ย อย่างอ้วน ตุกปุกจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อีก เดี๋ยว นี่ นะ นี่ก็ใช่จ้ะแต่ว่า รอยมันเป็นแบบนี้เนาะเอามันไม่ได้ดอกจ้ะนี่แบบนี้ เนี่ยผลงานปลาดุกวัน นี้
Här det kan finnas många.
ตะกี้ก่อนที่จะ นั่นเห็นเห็ดไอ้นี่นะจ๊ะ เห็ดผึ่งเนยจ้ะอันเนี้ยนี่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  ดอกมันนะ อันนี้ผึ่งเนยจ้ะ นั่น สามดอกตรงนี้ นะ เอาไปล้างดีๆไอ้ลอกลอกหัวมันออกจ้ะมันก็แซ่บๆอันนี้ นี่จ้ะ เดินมาเห็นเป็นแบบนี้นี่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 เห็ดผึ่ง โอ้ย โอ้ยสองสองสองจ้ะโอ้ยสามสามสามเดี๋ยวเดี๋ยวป้านกจะถ่ายดู ป้านกถ่ายดูด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้ะ อันนี้รอยเนี่ยทากกิน ป้านกถ่ายดูใกล้ๆทากกำลัง แบบ เหมือนบุฟเฟ่ต์เนาะจ้ะเนาะนี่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 ดอกนึงเนาะ นี่ดอกนึงจ้ะ สองดอกแล้วนี่อีกดอกนึงนี่นี่ข้างล่างเอออันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งเนยจ้ะ ไม่ใช่เห็ดผึ้ง หวานเห็ดผึ้งเนยอันนี้นี่ อันน่ะ ดอกมัน เก็บ นี่จ้ะ โอ้โห <laughs> รอย เหมือน รอยไอ้ทากมันกินจ้ะเดี๋ยวป้านกเอาดอกนี้เนาะ เนี่ย ปาดโถ ขึ้นมาเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ มันอยู่ใต้มอสเนาะจ้ะเนาะ นี่ อันน่ะ ดอกมัน โอ้ย เอาได้ไหมเนี่ย โอ้ยทาก ดูหน่อยจ้ะทากแล้วเห็น อันนี้ไม่ต้องเอาแล้วนะจ๊ะเนาะปล่อยให้ทากมันกินไป นี่ เห็ดปนก นั่นจ้ะนั่นจ้ะปนกเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมาตะไกลมาตะไกล อันน่ะอันน่ะแล้วเห็น อุ้ยมันมาขึ้นแบบนี้จ้ะ ร้อยหมูป่านี่น่ะ ร้อยหมูป่าเนาะ เนี่ยร้อยหมูป่ามันจัดการ ขึ้น นี่น่ะเห็ดจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันลื่นจ้ะ ขออภัยขออภัย <laughs> นี่นะดอกเห็ด ปฏิโทปฏิถัง ว้าขาอวบอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกันเด้อมาจ้ะ ปาดขาอวบ ปาด นี่ โพดโพจ้ะ ขายังอวบ ปาด ดอกใหญ่ดอกใหญ่
Nej men vi kan ju.
นี่จ้ะ ปลาดกเห็นอีกแล้วนี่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 แฟดแฟดแฟด สองดอกสองดอก เปิดติโท เอ้ยเอาไงดีเอาไงดีแงะมันได้ นี่จ้ะนะ ป๊าดงามจ้ะอย่างงามเลยคู่นี้
Mogen ändå.
นี่จ้ะ ดอกเห็ด อ่ะลุงอ้วนเก็บ นะ ดอกน้อยจ้ะนี่อยู่ใกล้กับดอกนี่เนาะนี่นะ ดอกนี่ปฏิโทปฏิถังงามอีกแล้วจ้ะนะ ดอกเห็ด นั่น ฮะ งามงามจ้ะดอกนี่ ยังไม่มีอะไรมากินจ้ะเห็นมาแต่ไกลอีกหนึ่งดอกนี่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  นี่เด้อนี่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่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 อุ้ยสองดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้ะดอกเห็ดนี่นี่อีกดอกหนึ่งอุ้ยสามสี่อ้ามองไง <laughs> หลายดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวปนกหามุมก่อนเด้อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะเอาหมูน้อยๆก่อนเนาะ นี่นะนี่นะนี่นะ ดอกมัน นี่เห็นแต่หัวมันจ้ะ นี่ แงะมันขึ้นมาเลยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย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 หนามปัก ใบสนใบสนถิ่นปนก นี่นะอีกดอกนึง เดี๋ยวเดี๋ยวปนกจ้ะแงะมันคือเก่าจ้ะ นี่ โอ้ยมีทากพร้อมนะ สองดอกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขยับมาตรงนี้จ้ะ ฮะนะได้เห็น ดอกน้อย นี่ นะ อุ้ยมีแต่งามๆจ้ะตรงนี้ สามแล้วเนาะ เดี๋ยวก็เด้อเดี๋ยวก็เด้อเดี๋ยวก็เด้อ นี่ดอกดอกนี่เห็นที่ดอกดอกแรก นี่จ้ะ นั่น จกมันขึ้นมาโลดเนาะ นั่นมีถักอีกแล้วจ้ะ สี่ดอกตรงนี้ แม่งามจริงๆจ้ะดอกเห็ด นะ นี่จ้ะ เก็บสี่ดอกตะกี้นี่หันมาเจออีกสองดอกนี่อีกแล้วเนี่ยจ้ะกำลังเพาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นไหมเห็นไหม นี่นะ แฝดอีกแล้วจ้ะ นี่นี่นี่ จกรถเนาะ อือหือ แหมจกยากอีกพร้อม นี่จ้ะ น่ะมันติดหลักไหม นั่นแฝดอีกแล้วจ้ะ นั่น ปฏิโทปฏิทังอีกแล้วปนก น่ะงาม โอ้เห็ดงามอีกแล้วเห็ดงามอีกแล้วจ้ะ <laughs> จ้ะ ขยับมาจากสองดอกตะกี้นี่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 กำลังโผล่อีกแล้วจ้ะน่ะน่ะดอกมันปนกก็จิจกคือเก่าจ้ะนี่นี่นี่ แหม บัดนี้ต้องจกเอาจ้ะ น่ะ น่ะ ว่ามันเพิ่งขึ้นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเจออีกแล้วเจออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้ปนกตายแท้ตายแท้จ้ะนี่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 เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ป้า วันนี้ปนกจะไปกอตแลนด์ ปนกคิดถึงป่าเฮ็ดแน่ๆจ้ะนี่นี่นี่เฮ็ดกำลังขึ้นเด้อ นี่จ้ะ น่ะ ดอกเฮ็ดโอ้ยตายแล้ว นี่นี่นี่ดอกน้อยมันอีกจ้ะ โอ้ยโอ้ยตายตายตายปนกตายอีกแล้วจ้ะ มัวแต่เก็บเห็ดเนาะ นี่นะ นี่นะจ้ะ มัวแต่เก็บเห็ดไอ้ ไม่ได้โฟกัสเห็ดเนาะจ้ะเนาะนี่งามไหมงามไหม ดอกงามงามจ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นเนาะจ้ะเนาะ นี่กำลังจิโผล่จ้ะนะเห็ดกำลังขึ้นจ้ะโอ้ยทำไงดีปนกตายแท้ ไปกดแลนด์ไปกดแลนด์ นี่จ้ะ ปนกจะตัดขาให้ดูเนาะ แม่ เสียดายจ้ะวันนี้ ปนกจะต้องกลับแล้ว ต้องกลับบ้านแล้วเพราะว่านัดเพื่อนไว้เนาะจ้ะเนาะ เพื่อนจะมาจะไปกดแลนด์กันนะจ้ะ วันนี้เรือออกกี่ทุ่มนะลุงอ้วน Vilken เอ่อ Vilken tid vi ska åka båt
สองทุ่ม
สองทุ่มจ้ะเนี่ย ดอกนี่งามงามจ้ะ งามจริงๆเฮ็ด เรือออกสองทุ่มจ้ะแต่ว่าเพื่อนจะมาหาก่อนเนาะ จะเอารถบ้านไปกันจ้ะไปแคมปิ้งเนาะ
สี่ชั่วโมง Båten tar fyra timmar,สี่ชั่วโมง
เออ ขึ้นเรือไปสี่ชั่วโมง ป้านกก็จะไม่ได้มาเก็บเห็ดอีกสองสามวันจ้ะ นี่ อันนี้เห็ดขาลาย มันมาแบบ คู่เนาะ นี่ เห็ดผึ่งจะขึ้นจ้ะ เยอะๆ แต่ว่าป้านกต้องกลับบ้านแล้ว มาป่านี่ได้หลายดอกเลย นี่ ป้านกจะไปแบบ เร็วก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะโอ้ย น่ะเน่าจ้ะดอกนี้ รอยมันเพอเวอร์แล้วเนาะจ้ะเนาะนั่นน่ะ รอยมัน เขียวแล้ว มา ป้านกก็ อันนี้เห็ดไอ้นั่น เห็ดหลังไก่จ้ะ เห็ดมีแต่ดอกแบบ กำลังโผล่จ้ะ น่ะ บางอันก็ หนอนเจาะจน เดี๋ยวป้านกกลับไปป้านกก็จะต้อง รีบ ทำความสะอาดเห็ดอีกจ้ะ ต้มไปเลย ทำงั้นมัน มันจะ เสียหมดนะจ๊ะเนาะ ป้านกจะไปแบบเร็วด้วยจ้ะเด้อ รีบนะจ๊ะ นี่เน่า เอาแค่นี้พอ อืม เห็ดกำลังขึ้นเต็มเลยโอ้เสียดายด้วย ป้านกทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวป้านกกลับมาป้านกก็จะ มาเก็บเห็ดให้ดูคือเก่าแล้วจ้ะ ไอ้กดแลนี่ก็จองกันไว้นานแล้วจ้ะ ทำงั้นก็ มัน นึกว่าแต่ เห็ดมันจะขึ้นตลอดเนาะจ้ะเนาะ พอดีมันฝนมันมาตกช่วงนี้เนาะ เนี่ยจ้ะ ดอกงามๆ ป้านกก็คอยเฮ็ดตั้งนานนานคอยฝนคอยเฮ็ดเนาะ ไม่ขึ้นสักทีจ้ะ พอฝนตกปุ๊บโอ้ขึ้นมา ฝนตกมาเช้าก็ตก วันนี้จะจะสังเกตเห็นพื้นมันจะเปียกๆนะจ๊ะเนาะ พื้นหญ้า โอ้เห็ดงาม ทำยังไงดี โอ้ยอันนี้เน่าต้นจ้ะ ป้านกจะตัดออกเยอะเลย แต่ว่าเขาได้คือเก่าจ้ะ นี่นะโอ้ยนะตัว เพอเวอร์จ้ะดอกนี่ ดอกใหญ่จน เขามาเห็นดอกนี้ดอกแรกในป่านี่ น่ะ ใหญ่ๆจ้ะ แม้ถ้าแกงกินคนเดียวก็พอกินแล้วจ้ะ นี่ดอกนี้ อ้วนตุกๆเลย ขามัน ปีนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะจ้ะเนาะ เห็ดมันก็เลยแบบเพิ่งจะขึ้นเห็ดผึ้ง เพิ่งจะมา เสียดายเด้ อืม ถ้าป้านกไม่ไปกดแลนนี่ป้านกก็จะได้มาหาเห็ดทุกวันเลยจ้ะ ปาดเน่า น่ะ เดี๋ยวป้านกค่อยไปปาดออกนะจ้ะเนาะ ดอกน้อยๆนี่ป้านกจะโยนลงหม้อเลย ตุมุติมิ วันนี้ได้เต็มกระตาจ้ะเห็ด โหดโพเด้อนี่เด้อ อันนี้เดี๋ยว เห็ด อันนี้มันจะเป็นแบบน่ะโอ้ยเอาไหมเนี่ย ปลา เอาแค่ครึ่งเดียวก็พอเนาะจ้ะเนาะ นี่เอาแค่นี้ ร้อยตัวซัดมันไปทำรังข้างในจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ป้านกขยับก่อนโอ้ยเมื่อยจ้ะ โอ้ย จะมีบางคนที่ถามเนาะปีที่แล้วอะบางคลิป ที่เก็บไปเยอะๆบางทีไม่ได้ตัดขาให้ดูเพราะว่า เอ่อถ้าเกิดวันไหนป้านกเลิกงานเนาะ เลิกงานแบบป้านกจะถึงบ้านประมาณบ่ายสองกว่าบ่ายสามประมาณเนี้ยจ้ะ พาไปเก็บเห็ด แล้วมันมันมันเย็นน่ะจ้ะ มันแบบมันค่ำอ่ะป้านกก็จะไม่ได้บางคลิปป้านกจะไม่ได้ ตัดขาให้ดูเนาะเพราะว่า มัน มันไม่ทันจ้ะ นะ ก็ไปถึงบ้านก็ต้อง ล้างเห็ดเนาะ ทำความสะอาดเห็ดล้างเห็ดแบบเร็วๆอะจ้ะเพราะว่า เน่าน่ะหนอน ดอกนี้เน่าๆจ้ะ โอ้ยเสียดายนะแต่แค่นี้ เอาแค่นี้ก็พอนะจ้ะเนาะ กว่าจะไปล้างเห็ดกว่าจะทำความสะอาดเห็ดกว่าจะต้มเห็ดอีกจ้ะ แบบมันใช้เวลานานน่ะป้านกก็เลยโอ้ย ถ้าวันไหนแบบฉุกละหุกก็จะไม่ได้ตัดขาให้ดูเนาะจ้ะเนาะ อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าปีที่แล้วมันเห็ดมันเยอะจริงๆจ้ะเยอะจนโอ้ย เอาไม่หวานไม่ไหวเนาะ ปีนี้ก็เนี่ยจ้ะอย่างที่เห็นเห็น เพิ่งจะมีเห็ดผึ่งให้เก็บเนี่ย แล้วป้านกก็ นั่นแหละ วันก่อนก็ไปได้นิดนึงจ้ะ เพราะว่ามันยังไม่ขึ้นเนาะ เห็ดผึ้ง นะจับจับ
Oh. Twins.
อืม แฟดแฟด เอามันไปทั้งแฟดนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ อืม เฮ้ย เอามันออกซะเถอะ ไม่อยากออก นี่ ไปอย่างนี้เลยจ้ะ ไอ้แฝดนี่ก็แฝด นี่แกะออกซะ กำลังอ่อนๆเนาะจ้ะเนาะโอ้ย สอนเฮ็ดอีกแล้วป้านก ไปป่าคอกมาได้สองสามดอกจ้ะ <laughs> ป่าคอกมาก็กำลังจะขึ้นเหมือนกันแต่ว่า มันมันมันไม่เยอะไม่ค่อยเยอะจ้ะปีนี้ป่าคอกมาน่ะ ปีนี้มาเจอป่านี่เยอะ หาไปเรื่อยๆจ้ะหาป่าไปเรื่อยๆเนาะ ว่ามันป่ามันเยอะเนาะป่าไหนก็เข้าได้จ้ะ แต่ว่ามันจะมีเห็ดไหมแค่นั้นแหละจ้ะ สภาพป่าเห็ดผึ่งเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ย ป่าเห็ดผึ่ง ลักษณะแบบนี้จ้ะ ถ้าป่าเห็ดผึ่งเนาะ จะมี ดอกนี่งามงาม เพื่อนจะมาถึงบ้านแล้วจ้ะป้านกยังไม่ได้ออกจากป่าเลย <laughs> บอกเขารอก่อนเพราะว่าเขามา ขับรถบ้านมาเนาะ ให้จอดรอก็ที่จอดรถป้านกอะจ้ะ ป้านกกลับไปแป๊บเดียว เนี่ย เดี๋ยวนี่ไปล่างมันก็ขาวจ้ะ ดินติดติดอุดรูด บางทีบางคนป้านกไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขออภัยหลายๆด้วยจ้ะเด้อ บางทีถ้าเกิดทำงานมันก็จะไม่ค่อยได้ หยิบโทรศัพท์นะจ๊ะเนาะ ถ้าไปทำงานอะ จะได้จับแต่เวลาที่ พัก พักเบรก แล้วบางทีกลับมาบ้านก็โอ๊ย ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนาะจ้ะเนาะ ไม่ค่อย มีเวลา นะ ติดดินอุดรูดคือกันจ้ะแต่ว่าโอ๊ย เอาได้ ถ้าดอกแบบนี้มันจะน่ะมันจะเน่าจ้ะ ป้านกจะตัดออก เอาได้เท่าที่เอาเนาะจ้ะเนาะ
Tror det är från första stället.
ฮะ นี่ ได้อยู่ เห็ดมันขึ้นติดกันแบบสองดอกสามดอก กำลังโผล่ น้อยน้อยนิดๆป้านกเอาหมดจ้ะวันนี้ ไม่ละเว้นแล้ววันนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ เดี๋ยวไปถูถูถู ดินออก นี่นะมีแต่น้อยๆจ้ะ โผล่มาเห็นเอาหมด เนาะจ้ะเนาะ นี่ แกงทั้งดอกอุ้ย โยนลงหม้อมันไปเลยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ถ้าเอาไว้ให้มันใหญ่มันก็ได้หลาย เนี่ย แต่ว่า ป้านกจะ ไม่ได้กลับมาอีกเนาะมันต้องไปเที่ยวอะจ้ะ นี่เป็นรูหมดเลย ถ้าพรุ่งนี้ว่างก็ จะได้มาอีกก็จะเอาไว้ให้มันใหญ่เนาะแต่ว่า นี่ อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งอีกชนิดชนิดหนึ่งจ้ะหัวมันจะแดงๆ ก็นี่เขาเรียกบลูนศพอืม โอ้ย อันนี้ เป็นแนวนี้จ้ะ หมดจังเห็ดผึ้ง เหลือแต่เห็ด เหลือแต่เห็ดอย่างอื่นจ้ะ นี่ผลงานจ้ะ วันนี้
วันนี้ดีมาก
อืม วันนี้ดีมาก วันนี้ได้เฮ็ดหลายจ้ะ <laughs> วันนี้สนุกสนุกปนกกะลุงอ้วน ได้เฮ็ดผึ่งเนยพร้อม ไปกลับบ้าน
ไปบ้านหิวมาก
ฮะ
หิวมาก
หิวเหรอ
โอเค ขอบคุณมากครับ
อืม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว ป้านกกลับมาจากกอตแลนด์ป้านกก็จะรีบเข้าป่ามาหาเฮ็ดให้ดูคือเก่าจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวป้านกจะถ่ายกอตแลนด์ให้ดูจักนิด ตอนป้านกไปเที่ยวเนาะ นี่ไป
ไป
กลับบ้านกลับบ้าน
ครับ
<laughs> กลับบ้านกัน